สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จ๋าพาชิว จะไปร้านทำผม ไปทำสีผม ให้เข้ากับสีหงอกโคน นะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงร้านเสริมสวยแล้ว ร้านอยู่เทพารักษ์ค่ะ เทพารักษ์ อยู่ซอยชวานหนึ่ง ซอยชวานหนึ่ง นี่เบอร์ติดต่อ ค่ะ เดี๋ยวมา รอดูว่าจะเป็นสีอะไร รอดูนะเพื่อนๆ จะเล็มๆปลายๆผมลง ออกหน่อย ผมรู้สึกจะเป็น วุ้น เป็นเหมือนยางยืดอะค่ะ ก็อาจเก็บทรงไม่ค่อยอยู่เข้าใจ ทำสีผมค่ะ
โลเลยเหรอเออเดี๋ยวเหอะ
รอบสอง
ตั้งแต่โควิดรอบที่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยว
ล้างเช็ดเก็บเสิร์ฟจัด
ให้ยืนแต่ทีแรกเขาบอกเลยนะว่าให้เป็นยืนยืนอยู่ข้างหน้าประตูใช่ป่ะ
ทุกอย่างยืนหน้าเครื่อง
จัดไปเลยช่าง
พยายามอย่างเงี้ยเออโอเคอยู่นะตัดออกแล้วนะเนี่ยฝั่งเนี้ย
อืม
ไม่ของห้องเรา ทำไมก็ไม่รู้หลัง
เออสีใกล้เคียงนะ
ใช่สีใกล้เคียง
ประมาณนี้แหละจะได้เนี่ยเวลาเนี่ยไม่หวีหวีลงก็มองไม่ค่อยเห็น
ดูดิมันเกาะมือเนาะมันเหนียวเลย
ใช่ไม่เป็นไรแต่ก็แห้ง ฝั่งไหม
คะน้ำมันลืมน้ำมันนั่นแหละเออ
อ่าน้ำมันนะ สีโอเคนะ ว่าหนังทำสีนี้อีกไม่ต้องทำสีอื่นนะ
จะไม่ไม่ต้องทำแล้ว
สีชมพูสีแดงไม่ต้องทำ สีนี้แหละ
อ่า
ไอเด็กพวกนี้มันโอ้สุดยอดเลย ที่เปิดดีๆก็ไม่ชอบ มานะ
เย้ ว้า
เออ
ชอบ
หน้าเปลี่ยนเออได้อยู่นะสีนี้
โอเคไหมช่าง
หามุมไป ที่พักแล้วเออ
ได้สมใจแล้วจ้า น่ารักอยู่เนาะ